โอ้ยว่าเป็นจะมีงานแต่ว่าหมอลำ สาวน้อยปีหกเก้า
รุ่นแรกครับ <laughs> ของแท้ครับ เฮ้ย
เกียรตินะ
เออบอกกันมาเด้อ ของแท้ครับรุ่นดึกดำบรรพ์เลยรุ่นแรก
อย่าทายยกมือเลยแม่
<laughs>
ยกมือหมุนหมุนหมุน หมุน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  อย่าพากันหัก
โอ้
โอ้ยตายแล้วมาเนี่ย
เอ็ดเอ็ด <laughs> ที่บ่ได้เออเรารีเฟอร์ไปถ่ายดีกว่านะ เออ เวลากองเคีย <laughs> แม่สุภาพเคีย โอ้ยจักมันยังบุ เอ็ดเฮ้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  เอาโอ้ยบ่อยมัน <laughs> ครับหางเครื่องสาวน้อยรุ่นแรกครับโอ้ย มางานไปแต่ง สู่ขวัญเนี่ยกับร้านไส้ครับ ร้านไส้ <laughs>
มาตีมาตีทำมาตี เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวได้รูป
โลกเก่าเลยกำโลก ใส่ฮอโลกติดพุ่นละ
อ๋อขอบคุณครับ ทีมงานแดนเซอร์รุ่นเก่าๆครับรุ่นแรกๆเลยได้รุ่นเปิดกู้ว่าอาจารย์
เปิดตัวขันเป็นรุ่นนี่ขัง
เออแม่นบ่ แรกๆเลยว่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองเล่นบ่
แรกๆรุ่นนึงขันว่าท่านกันแม่นรุ่นเขาไปเฮ็ดจัดตัวข้ามหอยหอยกว่าปืนยิงพวกเขา
โอ้ของแท้ครับพี่น้อง confirm จากอาจารย์บังเลยไอ้นี่ครับเจ้าภาพครับไอ้ยุทธ
รุ่นนี้เรียนบ่เรียนแม็ก ยังก่อนยังก่อนจันสุขุมมายังก่อน เต้าตลาด
เจ้าตลาด
เออ นี่แหละครับมีทีมงานสาวน้อยเก่าๆด้วยดิอาจารย์หวังอาจารย์สุขุมเอ้ไส้เฮานะครับพี่เบิร์ดสมัยตะกี้เนาะ เออ กำลังกินข้าวกัน เออ
ไม่คันรุ่นนี้ก็เอาแถวละ10แล้ว คันรุ่นนี้เอาแถวละ10
อ๋อเขาก็เต้นเปิดเดเต้นงามเต็มเด
เจ้ามาเอาแถวละ 10เอาแถวหนาเลยไหม
เออ
แถวละ10โอ้ย
ปล่อยออกมาเลย
เต้นจะเครื่องเพียงกับเบาหวานกินแล้ว เจ้าว่า
เดี๋ยวดีนะจ๊ะ
เอาพี่น้อง
ถ้าเต้น
นะครับ
ได้
ได้นี่
มา
ยังนั่น
ได้
โปรดติดตามตอนต่อไปครับเมื่อนี้มามวนๆครับวัน
ค่าโตพระนะ
แต่งงานงานมงคลลูกหลานไส้
เอา
ลูกไส้พี่ยงหยุด
ให้คนละ50 บาท
เพชรบ้านแพงครับ
ไอ้คนละ50 บาท
พอได้ค่ายาเบาหวานมาไปมาเอา
ค่อยไปซื้อยนมใส่ว่านาที่เขาเอามารับกันแม่นี่
จะคนเอานี่ อันนี้แบ่ง
จักคน
นั่นเอง เขาแถวมานี่มารับเงินน้ำแม่นี่ให้ไปปันกัน
บ่พอประมาณ6คนเหรอจังร้อยอยู่นี่
มา
400มา300
แจกที่หาเครื่องมาแล้ว
6คนพอดี
2 3
พูดได้
คนละ 50 บาท
6คน
แม่ถือเงินมาไปหาเครื่องมาเงินแม่
คนละ 50
เอาลุกไปได้เลยแม่
นี่นะครับ
มาลูกเลยเจ้า
ห้าคน
แจกทิปแล้ว
ลุกมา
เจ็ดคนได้50 บาท
แจกทิปลูกไป
6 5 30
เออพอดีเลย
ในแม่เพิ่น
พอดีก็อยู่เนาะ
จ้าจ้าจังบอกกันจ้า
50 บาท 300พอดี
นั่นดิ ไอ้เหี้ยแล้วนั่นอีกผู้หนึ่ง นั่นดิ นั่นดิบ่ครบอีกผู้หนึ่ง
โอ้ยนายแม่แจกทิปกันเลย
อีกผู้หนึ่งแม่7คน
ใจอีกผู้หนึ่ง
พูดผู้หนึ่ง
นั่นดิ
ผู้นั้น
หนึ่งสองสาม
แม่มันอยากอาย
เออดาราให้ไปแล้วรถ
หาแรงตะกี้กับพูละ 50บาทละตะกี้
ทางเกียงรุ่นแรกพี่น้อง
เออเนาะ
แม่ตะกี้พูละ50 บาทได้เต้นชอบเต้นนั่นไปเต้นน้ำมืองาน
พวกเขาม่วนครับมื้อนี้ บรรยากาศอบอุ่นครับงานแต่งลูกชาย
มีเก้าค่าตัวเท่าไหร่ก่อน
นะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
บ่
บอล
ตะกี้ไหม
การไปอยู่นั้น
บ๊ายบายครับ